สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่รักทุกท่าน พบกันเช่นเคยค่ะที่ช่อง Sawitta Channel เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ด้านล่าง และกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ
อ้าวมันเป็นอย่างนี้
อืมตรงแบบตรงธรรมดา ตรงนี้ก็ขายแต่สีส้มสีเหลืองสี มีฟ้า มีส้ม ส้มสวย แป๊บนึงนะ
อ๋อนึกออกแล้วไม่ใช่ญี่ปุ่นลอนดอนไม่รอดไปลอนดอน
อืม
ขอขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม ชอบช่วยกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ